และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็แบบเกม Real Yulgang Mobile นั่นเองครับและสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับตัวเกมที่กำลังจะเปิดให้เราเนี่ยได้เล่นกันเร็วๆนี้ในรูปแบบภาษาไทยนั่นเองครับแต่เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟนอกก่อนที่จะเข้าไทยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาทำการแนะนำและสอนวิธีการดาวน์โหลดด้วยก็แล้วกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวเล่าเรื่องลี้ลับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยก็แล้วกันครับและถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็เชิญไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับไปครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับอันดับแรกเลยเนี่ยพอเวลาเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างจากช่วง closed beta นั่นเองครับเพราะว่าในช่วง closed beta เนี่ยในทางตัวเกมเนี่ยจะมีภาษาไทยเพื่อรองรับคนไทยให้เข้ามาเล่นได้ด้วยครับแต่หลังจากที่ว่าเขาเนี่ยได้ทำการเปิด Open Beta หรือว่าเปิดบริการอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยเขาได้เอาภาษาไทยออกไปนะครับก็จะมีเป็นภาษาไต้หวันกับภาษาอังกฤษเท่านั้นนั่นเองครับและก็ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยผมเล่นอันแรกนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับแล้วหลังจากที่ว่าเราเนี่ยได้ทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะครับก็กดตรงด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นการล็อกอินเข้าเกมนั่นเองครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมตั้งแต่ช่วง closed beta แล้วก็เปิด Open Beta มาเนี่ยในทางตัวเกมเนี่ยไม่สามารถครับให้เราเนี่ยเลือกเพศของตัวละครได้ครับเพราะว่าในทางระบบเนี่ยจะทำการ fix เพศของตัวละครไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ในทางตัวเกมได้ทำการอัป patch เข้ามาใหม่ก็คือเราเนี่ยสามารถทำการเลือกเพศของตัวละครแต่ละสายอาชีพได้แล้วครับและที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชมเขาได้ทำการเพิ่มเจ้าอาชีพนินจาเข้ามาใหม่นั่นเองครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมสำหรับเวอร์ชั่นนี้เนี่ยในการเลือกฝ่ายของตัวละครเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเลือกตั้งแต่ตอนสร้างตัวเท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยจะเป็นฝ่ายธรรมะนะครับพอเรากดมาอีกช่องนึงเนี่ยมันจะเป็นฝ่ายอาธรรมนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการเลือกเพศของตัวละครให้เรียบร้อยเลยก่อนที่จะสร้างนะครับแล้วก็จะได้เล่นแบบยาวๆเลยแต่สำหรับใครเนี่ยที่ว่าเล่นมาแล้วก่อนที่ patch นี้เนี่ยจะเข้านะครับจากที่ว่าผมเนี่ยไปอ่านข้อมูลจากเพจ Official นะครับของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำการรี ruby นะครับตอนแรกเนี่ย ruby มันจะแจกมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับซึ่งไอ้ ruby พวกนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อของใน shop ได้ ซึ่งของใน shop เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโกงอยู่เหมือนกันนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์ monster ในช่วงแรกๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดี เพราะว่า damage ค่อนข้างที่จะแรงจัดจ้านมากจริงๆท่านผู้ชม เพียงแค่เลเวลสิบเนี่ยก็ตี monster เนี่ยดอกละ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ บางคนได้ของระดับ rare ๆตั้งแต่ต้นเนี่ยตีหมื่น up ถึง สองหมื่น กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วทีนี้นะฮะท่านผู้ชมสำหรับใครเนี่ยที่ไม่เคยเล่นเกมโยกัง หรือว่าไม่เคยรู้จักเกมโยกังมาก่อนเนี่ยผมเนี่ยก็จะพาไปดูแต่ละอาชีพเลยก็แล้วกันนะครับ อาชีพแรกเนี่ยก็จะเป็นนักดาบนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นดาบธรรมะนะครับ ซึ่งในส่วนของดาบธรรมะเนี่ยในส่วนของเสื้อผ้าส่วนมากเนี่ยมันจะออกเป็นสีฟ้าๆนะครับ ก็คือฝ่ายคนดีนั่นเองแหละ และทีนี้นะฮะท่านผู้ชมลองมาดูอาชีพต่อมาครับ อาชีพต่อมาเนี่ยนั่นก็คือกระบี่นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งสำหรับเจ้าอาชีพนี้เนี่ยน่าจะเป็นอาชีพขวัญใจสำหรับใครหลายคนครับที่เคยเล่นมาตั้งแต่เวอร์ชัน พี ซี นั่นเองครับ ส่วนอาชีพต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทวนนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เห็นไหมท่านผู้ชม อย่างจ้าบ <laughs> และอาชีพต่อมาครับก็คือนักธนู บางคนเนี่ยเขาเป็นแฟนนักธนูเลยนะครับ แล้วก็เลือกเพศไม่ได้ไง ไอตอนที่ว่าเขาเริ่มเล่นตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเซ็งหลายคนนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะกลับมาเล่นเนี่ยนะครับ ก็สามารถเลือกเพศได้แล้ว ส่วนอาชีพต่อมาก็คือสาย support ของเกมนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหมอ เห็นไหม โอ้โห เห็นไหม อย่างเท่ เหมือนเทพเจ้าอะไรประมาณนั้นแหละท่านผู้ชม แล้วก็อาชีพสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอาชีพที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาก็คือนินจานั่นเอง ซึ่งสำหรับสายอาชีพนี้เนี่ยจะเน้นในการหลบหลีกแล้วก็การเกิด critical ค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยยังจะสามารถดูในส่วนของค่า status เริ่มต้นตรงด้านขวามือได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราน่าจะอ่านไม่ออกนะครับ แต่พอภาษาไทยมาเนี่ยมันน่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจในส่วนตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถดูในส่วนของคุณสมบัติของ skill ได้ด้วย ส่วนมากเนี่ยผมจะดูตรงไอ้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้ตรงเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะเป็นความแรงของ skill นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ว่าเราเนี่ยได้ทำการสร้างตัวละครมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยอาจจะมีใครหลายคนเนี่ยสงสัยว่าพี่เวอร์ชันนี้มันเปลี่ยนคลาสสายอาชีพได้ยังไงครับ ก็ง่ายๆเลยท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปที่สามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปที่ตรงนี้นะครับพึมในการอัปเดตคลาสสายอาชีพเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าลูกแก้วพวกนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยได้ทำการอัพคลาสไปแล้วเป็นคลาสสองแล้วนะครับ โดยวิธีการหาเจ้าลูกแก้วพวกนี้ก็ง่ายๆเลยท่านผู้ชม กดไปที่รูปดาบตรงนี้นะครับพึมแล้วก็ให้เราเนี่ยมาลงเจ้า dungeon ตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เจ้าลูกแก้วตัวนี้นั่นเองนะครับ ยิ่งเป็นระดับชั้นที่สูงเนี่ยก็จะได้เจ้าลูกแก้วอื่นๆอีกมากมาย ที่เราเนี่ยจะสามารถเอาไปอัปเกรดเปลี่ยนระดับคลาสของสายอาชีพของเราได้นั่นเองนะครับ ก็ได้ทั้งเงินแล้วก็ค่า อี เอ็กซ์ พี ด้วย ถือว่า dungeon นี้เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้วนะฮะก็ยังไม่พออีกนะครับท่านผู้ชมก็คือถ้าหากเราเนี่ยกดมาใน shop นะครับแล้วก็กดมาในหมวดหมู่อันหลังสุดเลยนะครับทีนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการกดในส่วนของ Random Item ต่างๆได้แบบฟรีๆเลยนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้มันเขียนว่าหนึ่งทับห้านะครับผมว่ามันน่าจะเป็นการสุ่มได้หนึ่งวันต่อห้าครั้งนั่นเองนะครับซึ่งในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลา cooldown ด้วยนั่นเองนะครับแล้วพอเราเราสุ่มมาแต่ละครั้งเนี่ยได้ไอเทมค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเป็นคลาสระดับสี่นะครับค่า Attack ก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมอ่ะไปตี monster ให้ดูก็แล้วกันว่ามันแรงจัดจ้านแค่ไหนนะครับแล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแต่ว่าในทางตัวเกมเนี่ยยังไม่สามารถให้เราเนี่ยหมุนรอบทิศได้เหมือนในเวอร์ชัน พี ซี นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็อยากให้ทางทีมงานเนี่ยช่วยแก้ไขในการปรับมุมมองภาพสักนิดหนึ่งนะครับเพราะถ้าหากว่ามันหมุนได้ด้วยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ฟินมากๆนะครับก็จะประมาณนี้อ่ะลองตีใหม่สิผึมโอ้โหแม่ง damage หมื่นกว่าท่านผู้ชมเห็นไหมตาไม่ฝาดเลเวลสิบสี่ตีดอกหมื่นกว่าโอ้แม่เจ้าคุณพระช่วยทำไมมันแรงขนาดนี้เนี่ย <laughs> และนอกจากนั้นก็ยังไม่พออีกนะฮะท่านผู้ชมในส่วนของสัตว์เลี้ยงแล้วก็ยานพาหนะเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับมีเสือเห็นไหมจะเป็นเสือซะส่วนมากนะครับซึ่งผมดูไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บในส่วนของชิ้นส่วนให้ครบสิบชิ้นซะก่อนถึงจะสามารถทำการเปิดใช้งานได้นะครับอ่ะลองไปดูสัตว์เลี้ยงบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนูอันนี้จะเป็นแพนด้านะครับมันก็จะมี skill ด้วยเห็นไหมอันนี้ความแรง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สามร้อยอันนี้สามร้อยยี่สิบอันนี้เป็นเหยี่ยวนะครับถ้าหากใครเคยเล่น พี ซี เนี่ยก็น่าจะเดาออกนะครับว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงพวกนี้มันเป็นตัวอะไรนะครับก็จะประมาณนี้ค่อนข้างที่จะมันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมเก็บเลเวลก็ค่อนข้างที่จะถือว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับหรือว่าผมเพิ่งเล่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับและทีนี้นะครับท่านผู้ชมเราลองไปดูในส่วนของ map ด้วยก็แล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอันนี้เนี่ยเป็นการบอกตำแหน่งของ monster นะครับเห็นไหมว่ามันจะเป็นวงกลมสีแดงๆก็คือในบริเวณนั้นจะมี monster นะครับระดับเลเวลนั้นๆอยู่นั่นเองเนี่ยกดดูตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ map เนี่ยให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่ตรงนี้ครับผึมอันนี้จะเป็น map เลเวลตั้งแต่สามสิบนะครับอันนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นบอสหรือเปล่าวะเนี่ยเนี่ยเห็นมันคล้ายๆมีนับเวลาถอยหลังนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่าใช่จริงๆด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมมันเขียนว่าบอสนะครับอันนี้เป็น map ของเลเวลสี่สิบเป็นต้นไป สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสี่นะครับเจ็ดสิบเอ็ดไหนลองไปดูซิว่า map สูงสุดของมันเนี่ยอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่อันนี้หนึ่งร้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมคือมันเยอะมากเก็บเลเวลกันให้มือถือระเบิดกันไปเลยทีเดียวนะครับโอ้ยถึงเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบห้าเลยเหรอเดี๋ยวลองเลื่อนลองดูซิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านผู้ชมโอ้โหแม่ง โคตรเยอะสุดๆนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยถ้าใครสนใจก็ลองมาเล่นดูกันแล้วกันครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของวิธีดาวน์โหลดนะครับซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมาเล่นนะครับก็ให้ทำตามผมเลยกันแล้วกันนะครับในส่วนของดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแปะลิงก์เอาไว้ตรงด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค ไปได้เลยครับแล้วหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้ทำการติดตั้งตัวเกมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยไปโหลดเจ้า วี พี เอ็น มานะครับซึ่งในส่วนตัวเนี่ยผมใช้เจ้า Panda วี พี เอ็น นะครับแต่ว่าในส่วนตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ฟรีนะครับก่อนที่ว่าเราเนี่ยจะใช้งานเนี่ยเราต้องดูโฆษณาก่อนนะครับประมาณ สามสิบ วินาทีหรือ ห้าสิบ วินี่แหละผมจำไม่ได้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกนะครับในส่วนของ วี พี เอ็น เนี่ยเป็นฮ่องกงนะครับประเทศจีนนั่นเองหรือท่านผู้ชมอยากจะใช้ วี พี เอ็น ตัวอื่นก็ได้แต่ว่าในส่วนของการเลือกเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยให้เป็นจีนหรือว่าสิงคโปร์นะครับถึงจะสามารถทำการเล่นได้นะครับแต่ถ้าหากใครไม่ต่อ วี พี เอ็น เนี่ยจะเข้าเกมไม่ได้นะครับก็ง่ายๆประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดกันมาเล่นกันดูกันแล้วกันนะครับ และก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากผมเนี่ยมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับวันเปิดบริการเกมอย่างเป็นทางการแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารและก็ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้แบบยาวๆเลยนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แก่ช่อง Dark Sky ด้วยนะครับและเราก็เจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับผมจุกู